คู่ซี้นักชิมก้องปิยะ เศวตพิกุล ท็อปดารณีนุช ปสุตนาวิน และปุยฝ้ายณัฐพัชร์ วิภัทรเดชตระกูล ไม่รอช้าชวนสายช็อปสายชิม มาหอบหิ้วความอร่อย มากันเร็วๆหน่อย มาอร่อยกันแบบแฟร์ๆ กับที่สุดของมหกรรมอาหารที่สุดของเรื่องคาวหวาน ร้านดังร้านเด็ด ช็อปชิมฟินตลอดงาน พ่อค้าแม่ขายรวมกำลังตั้งมั่นพร้อมกระจายความอร่อย ไม่ว่าจะเป็นหอยจ้อปูแม่วัน ห่อหมกคุณย่า เนื้อทอดนมสด ข้าวเกรียบ อะไรซ์ by เป๊กแอนนิว และยังมีสินค้าผลิตภัณฑ์มูลนิธิ สงเคราะห์ครอบครัวทหารผ่านศึก ผลิตภัณฑ์จากโครงการเกษตร อทิตยาทร ยาดมตราฉุย by ก๊อบแก๊บ บางกอกกระซิบ พลาดไม่ได้กับที่สุดของโปรโมชั่น ที่คุณจะต้องร้องว้าว อิ่มหนำสำราญกันแบบจุกลิ้น ระรัวนัวความอร่อยแน่นอน ในงานลิ้นติดโปรแฟร์ หกสิบหก ณ ชั้นหนึ่ง เซ็นเตอร์คอร์ต ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ เริ่มอิ่มหนำสำราญกันตั้งแต่วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้ ถึง หนึ่ง ตุลาคมนี้ จัดหนักจัดเต็มตลอดทั้ง สิบ วัน
คือจริงๆแล้วงานนี้เขามีชื่อเสียงโด่งดังมานานมาก เพราะว่าจะเป็นร้านค้า เขาบอกว่ามีมากกว่าร้อยร้านค้า แล้วก็เวลามาที่นี่เนี่ยเขาจะมีเรื่องของโปรโมชั่นด้วย แล้วมีร้านเด็ดร้านดังเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็วันนี้มาร่วมงานเป็นครั้งแรกนะ จริงๆแล้วเนี่ยดิฉันตั้งใจว่าดิฉันจะจองบูธเพื่อว่าขายน้ำพริกนะคะ แต่ว่าด้วยความที่มันฮอตมากงานลิ้นติดโปรบูธเต็มค่ะ ไม่ได้แค่สำรวจนะคะ ตอนนี้ยังเผ็ดอยู่เลยนะคะ <laughs> เพิ่งไปสอยไส้กรอกอีสานมากินหลายร้านมากที่อร่อย จะมีร้านหมูทอดที่แบบเขามีมีพริกขี้หนูทอดไปด้วยเป็นเม็ดๆเลยอะแล้วก็มีไส้กรอกอีสานนะคะ แล้วก็มีขนมปัง มีถั่ว มีอาหารทุกอย่าง มีกระเพาะปลา เราเล็งไว้เยอะมาก หนูหนูหนูคิดว่าหนูหิวพี่ หนูเห็นอะไรหนูก็จะกิน แล้วก็หนูจะเดินกินแบบให้ได้เยอะที่สุดด้วยวันนี้ ใช่เออที่ตรงนี้นะคะไม่ได้มีแค่อาหารคาวนะทุกคนก็จะมีอาหารหวาน มีผลไม้ มีน้ำดื่ม มีเอ่อของใช้ก็มี ยาสีฟันก็ยังมี วิตามินก็มี คอลลาเจนก็มี คือเขารวบตึงมาแล้วค่ะ อ๋อโดยโดยปกติฝ้ายเป็นคนชอบทานอาหารไทย ไม่จำกัดภาคขอแค่ว่าเรากินแล้วเรารู้สึกว่ามันถูกปาก แต่ว่าโดยส่วนตัวเป็นคนชอบกินอาหารรสจัด เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เผ็ดอะไรที่รสชาติแรงๆนี่จะดิ่งก่อนเลยค่ะ แต่ในที่สุดแล้วคือกินทุกอย่างเพราะว่าขนมก็กินหนูกินไม่เลือกพี่ กินไม่หยุดใช่ด้วยความที่ชอบกินรสจัดขอบคุณมากค่ะพี่โอ้ก็เลยเป็นแม่ค้าขายน้ำพริกนะคะ ชื่อแบรนด์ว่าปุยแสบปากนะคะ จริง ๆ แล้วต้องใช้คำว่าเป็นน้ำพริกของ พศนี้นะคะ ใครยังไม่เคยกินก็เดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
เออมันเป็นน้ำพริกอะไรยังไงคะ
อ่าจริงๆแล้วฝ้ายก็จะทำตัวแรกจะเป็นน้ำพริกหมูสับตามด้วยน้ำพริกปลาย่างแล้วก็มีน้ำพริกเผากุ้งหรือน้ำพริกเผาอีปุยนะคะแล้วก็จะมีน้ำพริกเห็ดหอมมังสวิรัติตอนนี้จะมีสี่ตัวนี้เป็นหลักแต่จริงๆเนี่ยฝ้ายทำมาเกือบสี่ปีแล้วก็จะมีทั้งเมนูของหวานมีสันคอหมูน้ำผึ้งเราขายออนไลน์ค่ะแต่ว่าช่วงนี้ก็มีการไปออกบูธด้วยแล้วก็ตอนนี้เนี่ยน้ำพริกก็คือกระหน่ำมากๆเลยทำให้เราทำไม่ทันหลายๆคนคิดว่าอ้าวทำไมทำไม่ทันเข้ามาทีไรก็หมดคือฝ้ายต้องบอกตรงนี้เลยฝ้ายทำเองจริงๆทุกตัวนะคะวันนี้ก็ทำน้ำพริกค่ะพอทำเสร็จแล้วก็มาร่วมงานที่นี่ทำน้ำพริกจนเป็นงูสวัสด์แต่ทุกคนไม่ได้นอนค่ะ
โอ้ ค่ะ
ใช่ค่ะร้านเด็ดวันนี้ที่จะแนะนำเนี่ยใกล้ๆตาเลยก็จะมีหมูสเต๊ะมังกรทองเราจะพาไปทั้งหมดสี่ร้านที่บอกว่าเจ๋งๆเลยซึ่งทีมงานกระซิบมาแล้วแหละแต่เดี๋ยวจะให้เซอร์ไพรส์นะพี่ๆนะเดี๋ยวจะเซอร์ไพรส์เดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่าได้เลยค่ะก็ฝากงานลิ้นติดโปรด้วยนะคะลิ้นติดโปรแฟร์หกหกนะคะคือต้องใช้คำว่ารวบรวมร้านอร่อยเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นอาหารของคาวขนมหวานน้ำดื่มหรือของใช้นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายๆท่านมาแล้วติดใจมาแล้วก็มาอีกได้นะคะเพราะว่าของเยอะแยะมากจริงๆนะคะใครที่มาเนี่ยครบจบในที่เดียวเลยนะคะอยากจะให้มาเพราะว่าร้านเนี่ยคัดมาแล้วอร่อยทุกร้านจริงๆ
อ่า